ข่าวดีคืนนี้เตรียมเฮดังๆ มีเงินเข้าสูงสุดคนละ 10,000 บาท สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่องมัมมี่บุ๋มบิมนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็มาแจ้งข่าวดีนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับทราบกันนะคะ ว่าในวันที่ 29 กันยายน 64 ค่ะ หรือว่าคืนนี้นะคะ หลังตีหนึ่งเป็นต้นไปค่ะ ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้ในบัญชีพร้อมเพย์นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะคะ แต่จะเป็นกลุ่มใดบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันค่ะ ก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งเป็นต้นไปนะคะ ทุกธนาคารก็จะเริ่มทยอยโอนเงินเข้าให้ในบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะคะ ไม่ว่าจะเป็น 13 จังหวัด 16 จังหวัดหลังนะคะ ก็จะได้รับเงินนะคะ ซึ่งบางคนนะคะก็จะได้รับสูงสุดคนละ 10,000 บาทเลย เนื่องจากว่าบางคนได้รับสิทธิ์นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ค่ะ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ช้านั่นเองนะคะ บุ๋มก็แจ้งตลอดนะคะว่าให้ผูกพร้อมเพย์นะคะ หลังได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วก็ก่อนที่วันโอนเงินนะคะ 5 วันทำการนะคะ ทางรัฐบาลก็จะทำการโอนเงินให้ตรงงวดนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่า 13 จังหวัดนั้นก็จะได้รับนะคะสูงสุด 10,000 บาทนะคะ เป็น 5,000 บาท 2 เดือนนั่นเองค่ะ ส่วน 16 จังหวัดหลังนะคะ ก็จะได้รับนะคะ เก็บตก 5,000 บาทค่ะ และถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ อาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องรีบทบทวนสิทธิ์ก็ได้นะคะ หรือใครที่มีเวลานะคะ ก็ไปทบทวนสิทธิ์ได้ที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านได้เลยนะคะ หรือว่าอาจจะรอไปก่อนนะคะ เผื่อสถานะเขากลับมาให้เป็นสีเขียวนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์หรือว่าคนที่โดนดึงสิทธิ์กลับเป็นสีแดงเข้มนะคะ และในการยื่นทบทวนสิทธิ์นั้นนะคะ ก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคมได้เลยนะคะ ก็จะมีปุ่มเล็กๆด้านล่างนะคะ บอกว่าเอกสารสำหรับเตรียมการยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็กดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ดาวน์โหลดเอกสารนะคะปริ้นออกมาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็มากรอกแนบไปนะคะ กับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะ อย่างเช่นสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะคะ ใบเสร็จจ่ายเงินสมทบนะคะ ก็แนบไปด้วยนะคะ ถ่ายเป็นเอกสารนะคะ เก็บตัวจริงไว้กับเรา และในส่วนของพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่จ่ายเงินสมทบนอกเขตพื้นที่นะคะ แล้วก็ ขึ้นสถานะว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ หากต้องการยืนยันตัวตนนะคะ ว่าท่านอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มจริงๆนั้นแล้วก็ให้รีบยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะคะ เอกสารตามที่บุ๋มได้บอกไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ แล้วก็อาจจะแนบหลักฐานที่ตัวเองนั้นได้ทำงานนะคะ ได้ทำงานที่พื้นที่สีแดงเข้มไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นที่อยู่ที่เราทำงานด้วยเลยก็ได้นะคะ เพื่อยืนยันตัวตนนะคะว่าตัวเรานั้นเข้าเงื่อนไขจริงๆ มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาในตรงนี้ด้วย ใครที่ต้องการที่จะได้รับเงินเยียวยานะคะ แล้วก็เข้าเงื่อนไขจริงๆนั้นนะคะ ก็ให้ตามสิทธิ์ของตัวเองนะคะผมมีหน้าที่เพียงแค่มาแจ้งมาบอกให้ทุกคนนะคะ ได้รับทราบกันนะคะ ว่ารัฐเขามีเงื่อนไขอย่างไร แล้วก็เราต้องเตรียมตัว แล้วก็รับมือเตรียมเอกสารอย่างไรบ้าง เท่านั้นเองนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับบุ๋มนะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างด้วย สวัสดีค่ะ